เท่าพิภพพรรคก้าวไกลออกมาแจงข่าวลือดีลลับอนุทินปล่อยข้อมูลลับเก้าอี้ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขใครเป็นคนคว้าไปครองจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้วันที่ 22 สิงหาคม 66 ที่รัฐสภาได้มีการนัดประชุมวาระสำคัญโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศ โดยนายเศรษฐา ทวีสินได้มติจากที่ประชุมได้คะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ส่งผลให้เป็นนายกคนที่ 30 ซึ่งเมื่อวานนี้มีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากมายในที่ประชุม ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งระหว่างประชุมนั้น ได้มีสื่อหลายสำนักจับภาพนายอนุทินเข้าไปพูดคุยกับสสก้าวไกลได้ จากภาพจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่านายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหนึ่งในพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทย ได้เดินเข้าไปพูดคุยกับทางด้านสสพรรคก้าวไกลด้วยทางแจ่มใส ซึ่งในภาพจะเห็นนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสสพรรคก้าวไกลยืนอยู่ด้วยซึ่งหลายคนมองว่านี่อาจเป็นการดีลลับอย่างหนึ่งถึงแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลในอนาคตอันใกล้นี้ ประวัติหมออ้อมแพทย์หญิงภักดิ์พิไลสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนต่อไปทักษิณป่วยออกจากเรือนจำพบรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจทักษิณป่วยนอนหรูห้องรอยัลสูตรชั้น 14 หอผู้ป่วยพิเศษระดับสูงล่าสุดวันที่ 23 สิงหาคม 2566 นายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรกล่าวถึงประเด็นข้างต้นนี้ว่าเมื่อวานนี้มีสำนักข่าวหลายแห่งได้ลงรูปและคลิปที่ผมยืนสนทนากับคุณอนุทินอยู่มีหลายคนสงสัยว่าผมคุยอะไรกันดีลลับหรือเปล่าผมอ่านความเห็นทุกท่านแล้วสนุกดีครับมาเฉลยกันดีกว่าเพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนเท่าพิภพพี่จะนั่งรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขอีกไหมครับอนุทินไม่แล้วเพื่อไทยจะเอาเท่าพิภพเย้ในใจผมถามหน่อยบุหรี่ไฟฟ้าหมอในกระทรวงเขาว่าไงกันอนุทินน่าจะยากกว่าสุราอีกนะก็ประมาณนี้ครับยินดีกับประชาชนทุกคนด้วยไม่มีนะครับดีลลับคุยกันให้เห็นเลยตามสโลแกนพรรคซื่อตรงต่อประชาชนแข็งข้อต่อเผด็จการ